สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนเจริญกรุงนะครับ แยกวัดโพนะครับ ไปจนถึงสะพานตากสินนะครับ เราจะใช้ถนนเจริญกรุง ในการเดินทางนะครับ แต่ผมขออนุญาตใช้ยานพาหนะนะครับพาท่านผู้ชมได้รับชม รอบ ถนนเจริญกรุงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่คือ สี่แยกสะพานมอญนะครับถ้าไปตรงนั้นก็เป็นบ้านหม้อนะครับ บริเวณนี้เขาเรียก สี่กัก พญาศรีนะครับ บ้านหม้อ ไปทางนี้ก็จะไปตรงศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ บริเวณนี้คือ แยก เฉลิมกรุงนะครับ นี่คือศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ถ้าตรงไปตรงโน้นนะครับก็จะเป็นห้าง นีโอสยามนะครับ ตรงไปทางโน้นก็จะออกไปตรง ตลาดปากคลองตลาดนะครับ นี่เป็นสถานีรถไฟสามยอดนะครับ เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า MRT นะครับ บริเวณแถวนี้ก็มีการก่อสร้าง พวกรถไไฟฟ้านะครับ ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เจริญกรุงที่9แล้วนะครับ ตรงข้างหน้าเราคือ SAB นะครับแยก SAB ถนนวรจักรนะครับ ตลาดคลองถม นี่ครับ ก็จะดูวุ่นวายไปหน่อยนะครับถ้าเป็นตลาดคลองถมเนี่ย ตรงบริเวณนี้ เห็นทางกรุงเทพมหานครไม่ให้ขายแล้วครับแต่ก็ยัง มีมาขายนะครับความมึนของ พวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ บอกไม่ให้ขายแล้วก็ยังมาขายกันนะครับดู ความมึนนะครับ ความมึนของคนไทยนะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะมึนไปไหนนะครับ ต้องเอาให้ได้อะ นี่คือยัง ไม่มืดนะครับถ้ามืดคือจะออกมาด้านฝั่งนี้เลย เดี๋ยวพา FC เยี่ยมชมสักนิดหน่อยนะครับแล้วเราไปกันต่อ ไปต่อเลยครับ แต่ว่าทางเส้นนี้จะเป็นทางวันเวนะครับ วิ่งได้ทางเดียว จะซื้ออะไรโทรศัพท์นะครับเสือป่านะครับจะซื้อพวกอะไรโทรศัพท์ต่างๆนะครับที่ห้างเสือป่าพลาซ่านะครับ ไปแล้วครับผม ตรงนี้ก็เป็นวัดมังกรนะครับ เป็นวัดที่ มีชื่อย่านนี้นะครับ ตอนนี้เขาน่าจะปิดแล้วนะครับผมตรงข้างหน้าเรานี้เป็นแยกแปลงนามนะครับ มีสถานีรถไฟฟ้า MRT สถานีวัดมังกรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเดินผ่านไปที่ถนนเยาวราชได้นะครับ แต่วันนี้ ไม่เข้านะครับเราจะอยู่ที่ถนนเจริญกรุง จะบอกท่านผู้ชมว่ามันผ่านตรงไหนบ้างนะครับ ก็เป็นเยาวราชยอดรอบนอกนะครับ นี่ครับ เยาวราชรอบในก็ต้องเข้าไปทางนั้นครับ ตอนนี้เราอยู่รอบนอกนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยก ห้าแยกมิตรสัมพันธ์นะครับ ครับ ชัยนาทาวน์ ตรงนี้เป็นแยกลำพูนชัยครับผม ตรงนี้ก็ บริเวณนี้เป็น วัดไตรมิตร วิทยารามนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูรอบๆนะครับ นี่ก็เป็นโรงพยาบาลสมิติเวชชัยนาทาวน์นะครับ ไปกันต่อเลยครับผม โอ้โหมี ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ ยืนอยู่เกาะกลางเลยนะครับ แถวนี้เขาเรียก ว่า ถนนข้าวหลามนะครับ ไปตรงโน้นก็เป็นหัวลำโพงนะครับ หัวลำโพง แต่เราไม่ไปครับเราไปถนนเจริญกรุงครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านตลาดน้อยนะครับ ไปต่อเลยครับผม พอมาถึงตรงบริเวณนี้เราจะต้องแยกออกไปจากถนนเจริญกรุงนะครับ ตรงนี้เป็น สี่พระยานะครับ เราต้องเบี่ยงออกจากนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นทางวันเวย์นะครับ เบี่ยงออกไปจากตรงนี้ โอเคครับ เห็นตึกนี้ สวยนะครับอยากจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โอเคนะครับหลังจากเราเบี่ยงออกจากถนนเจริญกรุงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งสู่ ถนนเจริญกรุงนะครับ ตรงนี้เป็นแยกบางรักนะครับ แต่ซอย 9ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ตึกสเตททาวเวอร์นะครับ ตรงนี้นะครับแต่ก่อนก็คือ เป็นห้างโรบินสันนะครับ แต่ตอนนี้โรบินสันนี้ ไม่มีแล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็น เซ็นทรัลแบงกอกนะครับ ในยุค 90 นะครับ 90 2000 เนี่ย ทุกคนจะรู้ดีว่าตรงนี้ คือห้างโรบินสันนะครับ แต่เขาเพิ่งจะมา rebrand เป็นเซ็นทรัล น่าจะประมาณช่วง ต้นปีนี้นะครับ ถ้าใครมาบางรักนี่ ถ้าจะมาห้างโรบินสันนี่ก็ บอกได้เลยนะครับว่าไม่มีแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา เดินดูรอบๆนอกนะครับ คงไม่เข้าไปในห้าง โอเคนะครับเราไปต่อครับผม ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงสะพานตากสินจนได้นะครับ โดยที่ไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ขึ้นไปชม แม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานตากสินนะครับ ข้างหน้าเรานี้คือท่าเรือ สาทรนะครับ บนสะพานตากสินนะครับ เราจะชมเรือลำนี้นะครับ แล้วก็ จะขอจบเดินเดี่ยวทัวร์ที่ถนนเจริญกรุง นะครับผม โอ้โหน่านั่งกันเลยครับคุณดูครับ โอเคนะครับขอจบคลิปเดินเดี่ยวทัวร์ที่ ถนนเจริญกรุงนะครับ ตั้งแต่ บริเวณ วงเวียนวัดโพนะครับ เราเดินทางมาผ่านสถานที่ต่างๆมานะครับ แล้วก็ขอจบ คลิปเดินเดี่ยวทัวร์ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ